ที่นี้สิ่งที่จะต้องทราบกันต่อไป ก็คืออาการที่เรียกว่าเกิดหรือดับนั่นเอง จะมีความสงสัยเกิดขึ้นว่าอะไรเล่าเป็นสิ่งที่เกิดและดับ แล้วอะไรเล่าที่ไม่เกิดและไม่ดับ สำหรับการเกิดนั่น คนธรรมดาสามัญทั่วไป ก็รู้จักแต่การเกิดจากท้องมารดา หรือเกิดจากแม่ เช่นการเกิดของสัตว์เดรัจฉานการเกิดของมนุษย์ รู้จักแต่การเกิด จากท้องแม่เช่นนี้ เรียกว่ารู้จักการเกิดแต่ในทางวัตถุ เท่านี้ยังไม่พอ จะต้องมีความรู้จักการเกิด ซึ่งสำคัญกว่านั้นหรือมีปัญหามากกว่านั้น การเกิด ที่มีปัญหาหรือมีความสำคัญนั้น ได้แก่การเกิดของความรู้สึกในทางจิตใจ สิ่งที่เรียกว่าร่างกายและจิตใจนี่อาศัยซึ่งกันและกันตั้งอยู่ เพื่อทำหน้าที่ของมัน เช่นรับอารมณ์มาทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย หรือทางใจเองแล้ว ก็มีการปรุงแต่ง ให้เป็นความรู้สึกอย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นมา ในทางที่จะให้เกิดความรู้สึกว่า เราหรือของเรา นี่เพราะว่าสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นไม่เคยได้ยินได้ฟังธรรมะของพระอริยเจ้า ที่แสดงให้ทราบว่า ไม่มีอะไรที่เป็นของเราหรือเป็นตัวเรา สัตว์เหล่านั้นถือเอาแต่ความรู้สึกของตนเอง เกิดความรู้สึก ไปตามธรรมชาติธรรมดาของคนสามัญ ดังนั้นจึงได้เกิดความรู้สึกเป็นไปในทำนองว่า สิ่งนี้ถูกใจหรือไม่ถูกใจ เมื่อมีความถูกใจ ก็เกิดความรักเกิดความอยากอย่างนั้นอย่างนี้ ในสิ่งเหล่านั้น เมื่อมีความอยากอย่างนั้นอย่างนี้เกี่ยวกับสิ่งเหล่านั้นแล้ว ก็มีความรู้สึกเป็นตัวฉัน ขึ้นมา ซึ่งเป็นผู้ที่จะได้หรือจะเสีย เมื่อมีความรู้สึกเป็นตัวฉันขึ้นมา โดยสมบูรณ์อย่างนี้แล้วก็เรียกว่ามีการเกิด ในทางนามธรรมหรือทางจิตใจ เป็นตัวเราเป็นตัวฉันขึ้นมาแล้ว แม้อย่างนี้ก็เรียกว่าการเกิดด้วยเหมือนกัน ถ้าเป็นกรณีที่ไม่ถูกใจก็เกิดความอยาก ไปในทำนองที่ตรงกันข้าม เช่นอยากจะ ทำลายเสีย หรือว่าอยากจะ ไม่ประสบพบเห็นเป็นต้น เกิดความรู้สึกอยากอย่างนี้ขึ้นมาแล้วก็เป็นความรู้สึกที่เรียกว่าเป็นตัวฉัน คือฉันจะต้องประสบกับสิ่งนี้ ฉันไม่ต้องการสิ่งนี้ฉันอยากจะทำลายสิ่งนี้ หรือไปให้พ้นเสีย นี่ก็เป็นความรู้สึกที่เป็นฉัน ขึ้นมา เรียกว่าเป็นการเกิดในทางนามธรรมหรือทางจิตใจด้วยเหมือนกัน ดังนั้นจะต้องสังเกตดูให้ดีว่า สิ่งที่กระทบ ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย หรือทางใจเองเป็นต้นเหล่านี้ ไม่ว่าจะให้เกิดความ รู้สึกที่พอใจหรือไม่พอใจ ก็ตาม ย่อมเป็นสิ่งที่จะให้เกิดความรู้สึกว่าตัวฉันได้ด้วยกันทั้งนั้น ก็หมายความว่ามันให้เกิด ตัวฉันได้ทำให้มีการเกิดได้ด้วยกันทั้งนั้น นี้เป็นการเกิดทางนามธรรมหรือทางจิตใจ และในที่สุดมันก็มีการดับ คือเมื่อความรู้สึกที่เป็นตัวฉันนั้นเป็นไปถึงที่สุด เรื่องหนึ่งหรือกรณีหนึ่งแล้วมันก็ดับ คือตาย ในทางฝ่ายนามธรรมหรือทางฝ่ายจิตใจ เช่นเดียวกับทางฝ่ายร่างกายที่เกิดมาจากท้องแม่ อยู่ได้โดยสมควรแก่เวลา ครั้นถึงอายุไขแล้วก็ดับคือตาย มนุษย์ก็อยู่ได้ไม่เกิน100 ปีสัตว์เดรัจฉานก็อยู่ได้น้อยกว่านั้นเป็นลำดับมา แต่ในที่สุดก็ต้องดับหรือตายด้วยกันทั้งนั้น ดังนั้นควรจะดูให้เห็นว่าการเกิดทางวัตถุร่างกายนั่นก็มีการดับ การเกิดในทางจิตใจนั่น ก็มีการดับ เมื่อมีการเกิดและการดับแล้ว ก็ต้องได้รับผล อย่างใดอย่างหนึ่งเกี่ยวกับการเกิดและการดับนั่น ส่วนมากหรือทั้งหมดเป็นไปเพื่อความทุกข์ โดยเฉพาะ อย่างยิ่ง คือการเกิดในทางนามธรรมหรือทางจิตใจ ย่อมเป็นทุกข์เสมอไป และทุกคราว สำหรับการเกิดในทางร่างกายหรือทางวัตถุ ซึ่งเป็นการเกิดของร่างกายล้วนๆนั่น ว่าโดยเนื้อแท้แล้วก็ไม่เป็น ความทุกข์หรือความสุข อยู่ในตัวมันเองได้ ต้องอาศัยความรู้สึกในทางจิตใจ หรือความเกิดในทางจิตใจเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย จึงจะเป็นความทุกข์หรือเป็นความสุข คนเราที่มีร่างกาย เมื่อยึดถือว่าร่างกายเป็นของตน ก็มีความทุกข์ไปตามความยึดถือนั่น นี่จะเห็นได้ ว่าการเกิดทางร่างกายนั่น ไม่มีความหมาย จะมีความหมายต่อเมื่อมีความเกิดในทางจิตใจ ขึ้นมาด้วย และทางการเกิดทางร่างกายนั่น คนหนึ่งก็มีครั้งเดียว และในที่สุดก็ตายไปครั้งเดียว ส่วนการเกิดและการดับ ในทางจิตใจนั่นมีได้มากครั้ง แม้แต่เพียงวันเดียวก็เกิดและดับได้ตั้งหลายรอบหรือหลายครั้ง ทุกๆครั้งนั้นเป็นความทุกข์ โดยเหตุนี้หลักธรรมะในพระพุทธศาสนา ที่กล่าวถึงการเกิดก็หมายถึงการเกิดในทางใจ ที่กล่าวถึงความทุกข์ ก็หมายถึงความทุกข์ในทางใจ และเป็นปัญหาสำคัญ หรือเป็นตัวปัญหา อันเดียวเท่านั้น โดยที่ ถือว่าการเกิดหรือการดับในทางร่างกายนั้นมันขึ้นอยู่กับการเกิดหรือการดับ ในทางจิตใจ เมื่อพระพุทธเจ้าได้ตรัส ถึงเรื่องการเกิดหรือการดับ คนก็ฟัง เข้าใจไปเสีย ทางหนึ่ง คือเข้าใจไปในทางที่ เป็นความเกิดหรือความดับของร่างกายล้วนๆไม่อาจจะเข้าใจถึงการเกิดหรือการดับในทางจิตใจซึ่งเป็นตัวปัญหาหรือเป็นตัวความทุกข์ ในที่สุด ก็เข้าใจธรรมะนั้นไม่ได้ และไม่เกิดดวงตาเห็นธรรม แม้ว่าเราจะได้ยินได้ฟังธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนี้กันอยู่เป็นประจำ ก็ยังไม่เกิดดวงตาเห็นธรรม เพราะไม่เข้าใจ และความไม่เข้าใจส่วนใหญ่นั่น ก็เพราะรู้จักแต่เรื่องทางวัตถุหรือทางกาย ดังที่กล่าวแล้ว